สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำการทดสอบเอ่อ Service Java RMI นะคะ ก็จะเปิดอยู่ที่พอร์ต หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะคะ นี่ก็จะใช้ Nmap ทำการตรวจสอบก่อนนะคะว่าสถานะของพอร์ตเนี่ยเปิดหรือปิดอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เป็น Open นะคะ ก็เปิดอยู่นะคะ ก็สำหรับตัว Service Java RMI Service นะคะ ก็เอ่อคือระบบของ Java เนี่ยที่ช่วยให้โปรแกรมหนึ่งเนี่ยสามารถเรียกใช้งาน Methods นะคะ ที่อยู่บนเครื่องผ่านเครือข่ายได้นะคะ เหมือนกับเรียกใช้ Method Method ในเครื่องตัวเองนะคะ แล้วก็ Java RMI เนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อรองรับ Distributed System นะคะ แล้วก็โดยตัวมันเนี่ยจะเปิด RMI Registry นะคะ มักจะอยู่ที่พอร์ต หนึ่งศูนย์เก้าเก้า นะคะ เพื่อเก็บ Object ที่พร้อมให้เครื่องอื่นมาเรียกใช้นะคะ การเรียกใช้ Method เนี่ยจะผ่านอ่า Stub Stub Object นะคะ ที่แทน Object ฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะคะ แล้วก็ส่วนปัญหา RMI Registry เนี่ยแบบที่ไม่ต้อง Authentication เนี่ยในหลายระบบนะคะ โดยเฉพาะ Legacy หรือแอปที่เขียนเอง จะไม่มีการตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ก่อนเข้าถึง RMI Registry นะคะ แล้วก็เปิดอาจเปิดช่องให้ list object นะคะ ก็คือสามารถ list object ทั้งหมดออกมาได้นะคะ แล้วก็ load object ฝั่ง client client นะคะ ไปฝั่ง server ทำให้เกิด remote code execution นะคะ หรือมีช่องโหว่ RMI deserialization นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะ เราก็จะมาตรวจสอบนะคะ ในการดูว่ามันสามารถทำไอตัว registry ได้หรือเปล่านะคะ ค่ะ เราก็จะใส่คำสั่งดังภาพนะคะ แล้วก็ดังคลิปนะคะ แล้วก็เราจะตามด้วย ไอ พี ไอ พี นะคะ ของของเราของเครื่องเป้าหมายนะคะ ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน นี่ก็จะเป็นการกำหนดพอร์ตนะคะ แล้วก็มีการใส่สคริปต์ RMI dump registry นะคะ ค่ะ ก็รอสักครู่นะคะ อ่ะ อันนี้ผลลัพธ์ก็ไม่มีอะไรบอกมา จะบอกว่าเอ่อมี Service RMI Registry เฉยๆ อืม เดี๋ยวเราไปลองดูอย่างอื่นเพิ่มเติม หาข้อมูลอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะ ตรงช่วงนี้นะคะ จะสังเกตว่า โอเค เราใช้คำสั่ง R script R M I dump registry นะคะ คือถ้ามันได้เนี่ย มันอาจจะ dump ตัว object ออกมานะคะ แต่ว่าอันนี้มัน มันไม่ได้เนาะ ก็เราอาจจะต้องไป ไปตรวจสอบโดยท่าอื่นหรือว่าอาจจะต้องแบบ exploit ไปเลยแล้วกัน นี้เราก็จะเปิดอีกแท็บหนึ่งแล้วกัน ค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะมาใช้ตัว Metasploit Framework เนาะ ก็ทุกคนก็พิมพ์เอ่อ msf console แล้วก็ขีด Q ก็ได้ ถ้าไม่อยากเห็นตัวพวก info อะไรอย่างนี้ใช่ไหม ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ จากนั้นเราก็จะ search ดูเนาะ Service Java R M I ว่ามันมีอะไรให้เราใช้บ้างเนาะ อันนี้เราก็จะทำการเอ่อใช้ตัวโมดูลนี้เนาะ สแกนเช็คว่าเอ่อมันมี Java ตัวไอ้ end endpoint เนี่ยที่ไม่ปลอดภัยเนาะ ก็คือ insecure Java R M I เนี่ยที่มี endpoint ที่ไม่ปลอดภัยเนาะ แล้วก็เหมือนแบบเอ่อลองลองลองเช็คดูว่า เอ้ยมันมันจะสามารถไปถึงแบบเออไปทำ Code Execution ได้หรือเปล่า นี่ก็จะตรวจสอบเบื้องต้นก่อน แต่ว่า มันก็จะมีตรงนี้นะ ที่ให้เราแบบว่าสามารถเอ่อตรวจสอบตัว registry เนาะ ถ้า enum ตัว registry เนาะว่ามันสามารถ regis เอ่อ enum ได้หรือเปล่า แต่เราลองไปแล้วแหละ เบอร์ยูเบอร์เจ็ดเนาะ เบอร์เจ็ดอ่ะ แล้วก็ดู option อ่ะ พิมพ์คำสั่ง option เนาะ อันนี้อ่ะเราเคยเราเคยเซตไปแล้วเนาะ ถ้าทุกคนหน้าตาไม่เหมือนเราก็พิมพ์คำสั่ง พิมพ์คำว่า set แล้วก็ตามด้วย rhost เนาะ พิมพ์คำว่า set แล้วก็ตามด้วย rhost ใช่ไหม แล้วก็ตามด้วย ไอ พี เนาะ ตามด้วย ไอ พี แล้วก็ โอ๊ย ทุกคนน่าจะไม่เห็น เอออ่ะ โอเค อันนี้นะ ทุกคนก็พิมพ์เอ่อ set เนาะ แล้วก็ copy อันนี้มา อ่า rhost เนาะ แล้วก็ตามด้วย ไอ พี อ่ะ ตามด้วย ไอ พี ไอ พี เนาะ ก็จบไป ถ้าเกิดเป็นพอร์ตใช่ไหม ถ้ายังไม่มีพอร์ตก็เซตแล้วก็เปลี่ยนตรง rhost เป็น rport แล้วก็อาจจะเป็นเอ่อพอร์ตที่ตัว Service R M I ใช้เนาะ ก็คือเปิดอยู่ที่พอร์ตหนึ่งศูนย์เก้าเก้านะ ก็ถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปทำไปทำงานหรือไปทำอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันเปิดอยู่พอร์ตอื่นก็ต้องเปลี่ยนพอร์ตนะเราจะไม่ใช่พอร์ตนี้แล้วก็เอ่อพิมพ์คำสั่งเสร็จแล้วก็กด enter ไปก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นก็พิมพ์ run เลยเนาะ ถ้าเกิดแบบเป็นเอ่อตัวสแกนเนอร์เราก็จะพิมพ์ run อันนี้มันก็จะไม่เจอนะ มันจะไม่เจอ not not found in the registry ก็จะไม่มีให้เห็นเนาะ แล้วก็เราจะไปไหนต่อ เราก็จะไปเช็คอันอื่นต่อ D R C H ป่ะ พิมพ์ผิด จริงๆก็ ไม่งั้นก็กดเลื่อนๆก็ได้นะ ลูกศรชี้ขึ้นมันก็จะได้แบบคำสั่งเก่า ทีนี้เราก็จะมาใช้ ตัวนี้เนาะที่เราบอกไปเมื่อกี้นี้ จะมาเช็คเอ่อ insecure endpoint เนาะ Code Execution Scanner ตัวนี้ ก็จะเป็นเอ่อเบอร์สิบสี่อ่ะเบอร์สิบสี่ใช่ไหมเราจะมาตรวจดู ว่ามันจะสามารถไปทำ R M I ไปใช้โมดูล R M I exploit ต่อได้หรือเปล่านะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเคลียร์หน้าจอไปก่อนเบอร์อะไรอะเบอร์สิบสี่โอเค use หนึ่งสี่อ่าโอเค option อ่าอันนี้ก็เหมือนเดิมเนาะเราเซตไปแล้ว ถ้าใครยังไม่เซตก็พิมพ์คำสั่งเซตเนาะอย่างที่เราพิมพ์ให้ดู ก็คือ ไอ พี นี้เป็น ไอ พี ของเครื่องเป้าหมายนะ target host port ก็เหมือนกัน ส่วนเหตุก็ไม่ไม่ต้องทำอะไรกับมัน ก็เราก็ลองรันดูเลย อ่า อันนี้ก็คือได้เนาะเครื่องหมายสีบวกเครื่องหมายบวกสีเขียวๆแบบนี้เนาะก็คือหมายความว่าได้นะ ก็คือหมายความว่าไอตัวเอ่อ Java R M I endpoint เนี่ยถูกตรวจสอบ แล้วก็ตัว class loader เนี่ยมันเปิดอยู่เนาะก็หมายความว่าเราจะสามารถเอ่อทำการ exploit ทำ remote code execution ต่อไปได้ เป็นเอ่อ Java R M I แล้วก็มันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราลองเล่นไปใช่ไหม เราไปใช้ผิดอัน เราไปใช้ตัว exploit ของ เจ เอ็ม เอ็กซ์ เนอะมันจะมีวิธีตรวจดูด้วยว่ามันเป็น เจ เอ็ม เอ็กซ์ หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันมีมันเป็นตัว management หรืออะไรสักอย่างนึงเราจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็น เจ เอ็ม เอ็กซ์ ไหมมันชื่อย่อมันนะแต่ว่าอันเนี้ยก็คือเราลองโจมตีไปแล้ว มันมันเหมือนมันมันเอ่ออาจจะมันอาจจะไม่เปิด เจ เอ็ม เอ็กซ์ อะไรอย่างเงี้ย เจ เอ็ม เอ็กซ์ อาจจะไม่เปิด แต่ว่าตัว Java R M I เนี่ยมันอาจจะเปิดอยู่เนาะก็เลย ก็เลยทำก็เลยมาใช้ exploit Java R M I เออ เมื่อกี้เราไปใช้ผิดเนาะเราไปใช้ตัวนี้ เราไปใช้ตัวนี้เนาะเออ มันก็เลยผิด <laughs> ก็เลย มันก็เลย เอ๊ะทำไมมันไม่ได้สักทีวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ความจริง เออเนี่ยเราต้องมาใช้ตัวนี้ เราต้องมาใช้ตัวนี้เนาะ เพราะว่า เรามีการตรวจสอบไปแล้วเมื่อกี้นี่ไงที่เราใช้ตัวสแกนใช่ไหมว่าเออตัวไอตัว insecure endpoint เนี่ยมันมันมันเปิดอยู่หรือเปล่าเนาะเราก็เราก็เช็คแล้วใช่ไหมว่าเออมันเปิดอยู่ เราก็จะเลยมาใช้ไอตัวเอ่อตัว exploit ตัวนี้เนาะเออ เพื่อทำเพื่อทำเอ่อ code execution อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เบอร์แปดเนาะเบอร์แปดเดี๋ยวเราจะไปเขียนหน้าจอก่อนแล้วกัน use หมายเลขแปด อ่า อันนี้เขาบอกว่า using config อ๋อ อันนี้เรามีการเซตไปแล้ว ของทุกคนอะ ของทุกคน ของทุกคนอาจจะไม่ขึ้น จะ จะไม่ได้ขึ้นเนี่ย using config payload อาจจะเป็น not เป็น no อะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังไม่มี payload เนาะ ทุกคนจะยังไม่มีตรงนี้ ตรงนี้ทุกของทุกคนจะว่างๆอยู่ จะไม่มี จะไม่มีตรงเนี้ย ต้องไปเซตใช่ไหม วิธีเซต เซตยังไง อันนี้เราเซตไปหมดแล้ว ของทุกคนก็จะไม่มี อาจจะไม่มี R host R port เนาะ ก็ต้องเซต R host R port แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น default มา เออ น่าจะเป็น default มาอยู่แล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็น default มา ก็เซต ถามว่าเซตอะไรบ้างอะ ก็ทุกคนก็เซต R host ก่อน เดี๋ยวเราอ่ะ อ่ะเอามาอย่างนี้เลย ทุกคนก็เซต R host ก่อนเนาะ เออ R host ก็เป็นเครื่องเป้าหมายเนาะ แล้วก็ถ้าเซตเสร็จอ่ะ เซตเสร็จก็กด enter ไปใช่ไหม แล้วก็ R port เนาะ ของทุกคนจะ จะไม่ได้มา copy เหมือนของเรานะ เพราะว่าของเรามีอยู่แล้ว ทุกคนก็ต้องพิมพ์ port พิมพ์ เอ่อ เครื่องเป้าหมายของตัวเองเอาแล้วกัน อ่า อันนี้ R host R port เนาะ แล้วก็เซต payload ยังไงใช่ไหม เซต payload ยังไง ก็ต้องใช้คำสั่ง show option show option เออ ผิด <laughs> เรา เราเริ่มหลอนแล้ว มันต้องใช้คำสั่ง show payload show แล้วก็ payload payload อ่ะ เราจะลอง payload แบบไม่เติม s เนาะ มันก็จะไม่เจอนะ payload อันเนี้ยต้องเติม s ด้วย แต่ว่าตอนใช้คำสั่ง set เนาะ ไม่ต้องเติม s ทีนี้จะใช้ตัวไหน ใช้ตัว ตัวไหน ใช้ตัวไหน ใช้ตัวนี้ payload Java เนาะ Java Meterpreter เออ เราใช้ Java Meterpreter Java Reverse ที ซี พี Stager เอ่อ ถ้าใครสงสัยก็อยากลอง ลองตัวอื่นได้นะ เออ มัน มันวิธีการใช้หรือวิธีการเชื่อมต่อมันอาจจะไม่ ไม่เหมือนกัน บางทีมันอาจจะได้หรือบางทีมันอาจจะไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าเราลองตัวนี้ เราลองใช้ตัวนี้แล้วเนาะ มัน มันใช้ได้ เออ เราก็เลยใช้ตัวนี้ ก็เราจะเซตเป็น number เลยนะ เราจะใช้เป็น number แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนาะ ก็ เราจำไม่ได้ว่าเราเซตอะไรไปอะ เราเคยเซตเราลืมไปแล้ว ถ้าเกิดมันไม่ได้อะ เรา อะ เราเซตแบบนี้ให้ดูแล้วกัน แต่เราเคยเซตเป็นแบบ number ไปแล้ว มันก็ไม่ได้ error อะไร ก็น่าจะไม่มีปัญหา พิมพ์ผิด ผิดอันหรือเปล่าเนี่ย นี่ต้องเป็นตัวนี้ อ่า โอเค ถ้าไม่ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็ อ่า ได้ โอเค ก็ copy มาเลยนะ พิมพ์คำว่า set payload เนาะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมี s ตามหลัง แล้วก็ copy ไอ้ตรง payload ไอ้ตรงนี้มาเลย มันก็ได้แล้ว เราใช้คำสั่ง option ก่อน เช็คดูว่ามัน มันเป็นตามที่เรานั้นหรือยัง โอเค แล้วก็ของทุกคนเนี่ยก็จะไม่มีตรงนี้เนาะ อาจจะไม่มี L host L port เนาะ ก็ต้องมา set set เองเหมือนเดิม set set ก็ยังไงก็พิมพ์คำสั่งคำสั่ง จริงๆ มันทำจอเล็กได้ปะวะ มันทำได้ดิ เออ มันน่าจะทำได้ แต่เราไม่ได้ทำ <laughs> แล้วก็พาดูจอใหญ่เลย แต่มันเซตอย่างเงี้ย L L เอ่อ L host เนอะแล้วก็กด enter อันเนี้ยเป็น ไอ พี ของเครื่องตัวเองนะ ก็คือเครื่องเครื่องของตัวเองอะเครื่องเครื่องของเราอะเครื่องของฝั่งเราอะไม่ใช่เครื่อง target แล้วก็ถ้าเป็นพอร์ตใช่ไหมก็พิมพ์ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ ไม่ไม่ไม่มีผลตัวเคสยกเว้น อันเนี้ยที่เราที่เราพิมพ์ไป อันนี้จะมีผลตัวเล็กตัวใหญ่ setting แล้วกด enter ไป ก็ทุกคนก็จะได้ ได้เหมือนเรา เออ ทุกคนก็จะได้เหมือนเราตอนนี้ แล้วก็เราจะใช้เอ่อคำสั่ง exploit เลย มันก็จะได้ shell เลย แล้วก็เอ่อจำไว้นะว่ามันมันต้องเป็น Java RMI Server เนอะเอออย่าไปทำเหมือนของเรานะ ของเราคือเราใช้ Java Java เจ เอ็ม เอ็กซ์ Server เราไม่ใช้โมดูลนั้นนะเออจะไปหลอนเหมือนเรา แล้วก็อันนี้เนาะเราก็จะพิมพ์คำสั่ง who am I ก่อน เราอยากรู้ว่าเราเป็นใคร มันใช้ อันเนี้ยมันใช้ไม่ได้ใช่ไหม เวลามันอยู่ใน Meterpreter เนาะ มันใช้แบบนี้ไม่ได้ แล้วก็พิมพ์คำว่า shell อ่ะ คราวนี้เราก็จะใช้คำสั่ง who am I เราใช้คำสั่งทั่วไปได้ปกติละ เห็นปะ ตอนนี้เราเป็น root who am I ได้เป็นสิทธิ์ root เลย แล้วก็ ไอ ดี นี่เราได้สิทธิ์ มันก็จะพิมพ์แบบนี้ปกติได้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่า เราไม่ได้พิมพ์คำว่า shell ตรงนี้ใช่ไหม ก็บางคำสั่งอาจจะใช้ไม่ได้ อย่าง ls ถ้าจำไม่ผิดอะ ls อะใช้ได้ อืม โอเค สำหรับแลบนี้เนาะ เราก็เล่น เล่นแต่เพียงเท่านี้เนาะ เอ่อ แล้วก็ทุกคนจำได้ไหมว่ามัน ว่ามันทำอะไรบ้าง อ่ะ เรากดเคลียร์ไปหมดแล้วอะเอ่อ อันนี้เราก็จะ มันจะ exit มันต้อง exit สิ จำไม่ได้ อ่ะ โอเค แล้วก็ exit อีกทีนึงหรือเปล่า จำไม่ได้ อ่ะ โอเค แล้วก็ back ไปเลย อันนี้มัน close close session ไปแล้วเนาะ back อ่ะ โอเค แล้วก็ R C H ถามว่าทำไมเราพิมพ์ว่า search Java RMI เนาะแล้วก็พิมพ์ search ตามชื่อ service ที่เราเห็นนะ ที่พอร์ต หนึ่งศูนย์เก้าเก้า ตอนนี้เราทดสอบอยู่ที่พอร์ต หนึ่งศูนย์เก้าเก้า เนาะก็เป็น service Java RMI ทีนี้อ่าเมื่อกี้นี้เราใช้อะไรไปบ้างเนาะเราใช้หมายเลข สิบสี่ เนาะเพื่อตรวจสอบว่าไอ้ตัวเอ่อตัว loader ตัว endpoint เนี่ยมัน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 เปิดอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็ทีเนี้ยพอหลังจากเออเรารู้ว่าเอ้ยมันมัน enable ใช่ไหมก็หมายความว่ามันสามารถโจมตี ใช้ตรงเนี้ยเออทำ remote code execution ต่อได้เนาะทำ Java Code Execution เออทำ Java Code Execution ต่อได้ เราก็จะมาใช้ exploit ตัวนี้ อ่ะโอเคนะ แล้วเราก็จำไว้นะว่ามันเป็น Java RMI Server เนอะอย่าเหมือนเราเราเราหลงไปใช้ตรงนี้ มันจะมีมันมันต้องมีวิธีตรวจสอบ มันจะมีวิธีตรวจสอบด้วยนะว่ามันเปิด เจ เอ็ม เอ็กซ์ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย เออ เจ เอ็ม เอ็กซ์ มันแบบเราต้องไปสแกนดูด้วยว่า เจ เอ็ม เอ็กซ์ มันปลอดภัยหรือเปล่า แต่นี้เดี๋ยวเราลองเลยละกัน นี่อันนี้มันมีมันมีของ เจ เอ็ม เอ็กซ์ อยู่เนาะ เราก็จะลองสแกนดู ก็ set R host ปกติเนาะ โดนก็เซตไป อ่า ไม่ได้ ไม่ได้ อันนี้มันไม่ได้ fail เจ เอ็ม เอ็กซ์ server call stack ไม่ได้ Set registry lookup ไม่ได้ แล้วก็ discover endpoint ไม่ได้ run host ไม่ได้ อันนี้อะไร บอก spawn บอก is spawn อันนี้ก็คือไม่ได้เนาะ ก็คือสรุปของตัวฝั่งเอ่อ Java เจ เอ็ม เอ็กซ์ ไม่ได้ เออ แต่ Java RMI ได้อยู่ อืม โอเค ก็สรุปก็คือสำหรับแบบนี้ก็เราก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเล่นพอร์ตอื่น แล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย